ผู้สูงอายุคนหนึ่งที่ตั้งใจนำเงินเก็บมาลงทุน หวังให้งอกเงยไว้ใช้หลังเกษียณ แต่ทำไมความตั้งใจนี้กลับทำให้ต้องสูญเงินที่สะสมมาทั้งชีวิต ทุกอย่างเริ่มต้นจากการที่เหยื่อเห็นโฆษณาในโซเชียล media เป็นภาพโฆษณาบุคคลที่มีชื่อเสียง เชิญชวนว่าเป็นโอกาสของนักลงทุนหน้าใหม่ เหยื่อที่สนใจอยากลงทุนอยู่แล้วจึงติดต่อไป แอดมินได้แนะนำให้เข้าร่วมกลุ่มนักลงทุน เพื่อรับข่าวสารและความรู้ ในกลุ่มนั้นเต็มไปด้วยสมาชิกที่เป็นหน้าม้าของคนร้าย คอยโพสต์ว่าวันนี้ลงทุนอะไรได้กำไรเท่าไหร่ และกล่าวชื่นชมโค้ช ด้วยความมั่นใจในสิ่งที่เห็น เหยื่อรีบติดต่อโค้ชเพื่อลองลงทุน โค้ชอ้างว่านี่เป็นการลงทุนที่มีโอกาสสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหยื่อจึงไม่รอช้าโอนเงินเข้าไปยังบัญชีที่โค้ชปลอมแจ้ง เงินของเหยื่อจะถูกแสดงอยู่ในแพลตฟอร์มเทรดที่คนร้ายสร้างขึ้น ในการลงทุน โค้ชจะคอยกำกับเหยื่อทุกขั้นตอน ตั้งแต่การกรอกชื่อหุ้น กดซื้อขายตอนไหนเท่าไหร่ เหยื่อเริ่มได้กำไร และเมื่อถอนเงินครั้งแรกก็ได้รับเงินจริง ทำให้เหยื่อมั่นใจและเพิ่มเงินลงทุนเข้าไปอีก เหยื่อเพิ่มเงินลงทุนไปเรื่อยๆด้วยความเต็มใจ และสะสมเงินในแพลตฟอร์มให้โตขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อเหยื่ออยากถอนเงินก้อนใหญ่ แพลตฟอร์มกลับบอกว่าต้องโอนจ่ายค่าภาษีให้ก่อน โดยไม่สามารถหักลบกับยอดที่ถอนได้ ถึงเหยื่อจะสงสัย แต่คิดว่าจ่ายไปแล้วจะได้เงินก้อนใหญ่กว่า จึงยอมโอนเงินไป แต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับเงินกลับมาสักบาท แพลตฟอร์มเข้าไม่ได้ โค้ชปลอมนั้นก็หายไป เงินที่ตั้งใจจะนำมาลงทุนเพื่ออนาคตกลับกลายเป็นความสูญเสียที่ตามกลับมาไม่ได้ ดังนั้นก่อนจะลงทุนใดๆ ให้ตรวจสอบให้ดี หากมีข้อเสนอที่ดีเกินไป มีผลตอบแทนสูงเกินจริง การันตีผลตอบแทน ให้สงสัยว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพ เพราะแพลตฟอร์มจริงมักจะไม่ให้โอนเงินเข้าบัญชี ควรลงทุนกับแพลตฟอร์มที่ถูกต้องเท่านั้น โดยตรวจสอบแพลตฟอร์มที่ถูกกฎหมายได้จากสำนักงานกลต.ก่อนลงทุน